ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอซาลาห์ไต่อันดับสล็อตเป็นรองเป๊ปเกร็ดหลังลิเวอร์พูลทุบเชลซี บทสรุปของบิ๊กแมตช์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมาจบลงด้วยความชื่นมื่นของลิเวอร์พูลหลังจากพวกเขาเปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะเชลซีไปได้ 2-1 นอกจากชัยชนะนัดดังกล่าวจะทำให้ลิเวอร์พูลยังรักษาเก้าอี้จ่าฝูงของตารางคะแนนเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นแล้วนั้นมันก็ยังมีเกร็ดบางอย่างที่น่าสนใจจากเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคมนี้ด้วย ครั้งแรกในรอบหลายปีในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเล่นไปแล้ว 11 นัดในทุกรายการซึ่งในจำนวนนั้นพวกเขาก็เก็บชัยชนะได้ถึง 10 หนด้วยกันทำให้นี่เป็นซีซั่นที่พวกเขาเก็บชัยในช่วง 11 เกมแรกของทุกรายการได้เยอะที่สุดเท่ากับตอนฤดูกาล 1990 ถึง 1991 เลยทีเดียว ในฤดูกาล 1990 ถึง 1991 นั้นลิเวอร์พูลก็ชนะได้ 10 เกมจาก 11 นัดแรกของทุกรายการเช่นกันโดยตอนนั้นกุนซือคือเคนนี่ดันกริชแต่สุดท้ายในฤดูกาลนั้นทีมของดันกริชได้แค่แชมป์แชริตี้ชิลด์แถมยังเป็นการครองแชมป์ร่วมด้วยจากการที่เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-1 ตอนนั้นไม่มีการเตะช่วงต่อเวลาพิเศษหรือยิงลูกจุดโทษเพื่อตัดสินแชมป์สล็อตเป็นรองนิดเดียวแม้ว่าจะเพิ่งเข้ามาคุมลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ว่าอาร์เนอร์ สล็อตก็ออกตัวในช่วง 11 เกมแรกได้ยอดเยี่ยมตามที่บอกไปในเบื้องต้นและที่ผ่านมาก็มีกุนซือของทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกเพียงคนเดียวเท่านั้นที่พาทีมเก็บชัยในทุกรายการแตะหลัก 10 นัดได้เร็วกว่าเขานั่นคือเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่เคยนำแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะได้ทั้ง 10 นัดแรกในการคุมทีม งูเหลือมกับเชือกกล้วยแม้ว่าจะเป็นทีมใหญ่เหมือนกันแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เชลซีไม่ชนะลิเวอร์พูล 10 เกมติดต่อกันในทุกรายการเข้าไปแล้วแบ่งเป็นการเสมอ 7 เกมกับแพ้ 3 หน ทั้งนี้ที่ผ่านมามีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นที่เชลซีไม่ชนะลิเวอร์พูลติดต่อกันนานกว่าในปัจจุบันนั่นก็คือตอนระหว่างเดือนพฤษภาคมปี 1985 ไปจนถึงเดือนตุลาคมปี 1990 ที่พวกเขาคว่ำทีมสีแดงจากย่านเมอร์ซี่ไซด์ไม่ได้ถึง 11 เกมรวด ซาลาห์ขึ้นที่ 6 เกมนี้โมฮัมเหม็ดซาลาห์คือหนึ่งในคนที่ทำผลงานได้โดดเด่นให้กับลิเวอร์พูลเพราะเป็นคนทำประตูขึ้นนำให้ทีมจากการยิงลูกจุดโทษเข้าไปได้แถมยังได้รับเครดิตเป็นคนแอสซิสต์ในจังหวะที่เคอร์ติสโจนทำประตูชัยอีก จนถึงตอนนี้ซาลาห์มีส่วนร่วมกับประตูหมายถึงทั้งยิงเองและทำแอสซิสต์ในเกมระดับพรีเมียร์ลีกให้กับลิเวอร์พูลรวมแล้ว 232 ลูกเลยทีเดียวด้วยเหตุนี้เขาเลยเป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับประตูให้ทีมใดทีมหนึ่งในพรีเมียร์ลีกมากที่สุดเป็นอันดับ 6 ในประวัติศาสตร์เข้าไปแล้วโดยแซงหน้าเซคิโอ อาเกโรของแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นมาได้ นักเตะที่มีส่วนร่วมกับประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้เฉพาะกับทีมใดทีมหนึ่งมากที่สุด 1 เวนรูนี่จากแมนเต็ด276 ลูก 2 ไรอันกิกจากแมนเต็ด271 ลูก 3 แฮร์รี่เคนจากสเปอร์259 ลูก 4 เธียรี่อองรีจากอาร์เซนอล249 ลูก 5 แฟรงค์แลมพาร์ดจากเชลซี237 ลูก 6 โมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูล232 ลูก 7 เซคิโอ อาเกโรจากแมนซิตี้ 231 ลูก 8 สตีเวน เจอราร์ดจากลิเวอร์พูล 212 ลูก 9 ซนเฮืองมินจากสเปอร์ 186 ลูก 10 อลันเชียเรอร์จากนิวคาสเซิล 184 ลูก ฟุตบอลออน TNT Sport รายงานสถิติการป้องกันของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนในเกมเอาชนะเชลซี ชนะการดวล 5 ครั้ง เคลียร์บอล 4 ครั้ง ชนะการแท็กเกิล 4 ต่อ 4 ครั้ง 100% ชนะการดวลบนพื้น 5 ต่อ 7 ครั้ง 1 บล็อกสำคัญ ตัดบอลจากคู่แข่งที่กำลังส่งบอลได้ถึง 10 ครั้ง เกมนี้เทรนต์อาร์โนน่าจะแสดงให้เห็นแล้วว่าเมื่อเขาพยายามเล่นเกมรับ เขาก็ทำได้อย่างน่าชื่นชมจริงๆ มันไม่ง่ายเลยที่จะต้องดวลกับเจดอนซานโชในครึ่งแรก และครึ่งหลังต้องดวลกับเปโดเนโตซึ่งทั้งคู่เป็นผู้เล่นที่มีทักษะและความคล่องตัวสูงมาก แต่เทรนต์อาร์โนรับมือได้ดีจริงๆ และอย่างที่เห็นไม่มีผู้เล่นคนไหนในสนามที่ชนะการดวลการเสียบสกัดและการเคลียร์บอลได้มากไปกว่าเทรนต์อาร์โนอีกแล้ว ส่วนหนึ่งก็ต้องชื่นชมโมซาลาห์ด้วยเช่นกันที่คอยลงมาช่วยเกมรับคอย support เทรนต์เอาไว้ได้ แต่อย่างที่เห็นเกมนี้เทรนต์แข็งแกร่งจริงๆในเกมรับ เขาทำได้ดีจริงๆในฤดูกาลนี้สำหรับการเล่นเกมรับ สตีเวน แอคเกอร์รายงานสถิติเฟอร์กิล ฟานไดค์ปะทะเชลซี 90 นาทีบวกในสนาม อัตราการตัดบอลสำเร็จ 100% เอาชนะคู่แข่งบนพื้น 100% เอาชนะคู่แข่งในลูกกลางอากาศ 100% ผ่านบอลเข้าพื้นที่ 3 ของคู่แข่ง 7 ครั้ง ดวลบอลชนะ 4 ครั้ง เสียบอลให้คู่ต่อสู้ 0 ครั้ง คู่แข่งเลี้ยงบอลผ่าน 0 ครั้ง แข็งแกร่งดุดันและไว้วางใจได้เสมอในเกมรับ และนี่คือสิ่งที่ฟานไดค์แสดงให้เห็นอีกคนหนึ่งเลยด้วยว่า แม้เขาจะมีอายุ 33 ปี แต่มันก็เป็นแค่เพียงตัวเลขเท่านั้น เขายังคงแข็งแกร่งและไว้วางใจได้เสมอ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาทีมเสียไปเพียงแค่ 3 ประตูในพรีเมียร์ลีกเท่านั้น และฟานไดค์ก็มีส่วนสำคัญที่สุดอีกคนหนึ่งเลย ที่ทำให้ทีมเสียประตูได้น้อยขนาดนี้ หลังจากผ่านไป 8 เกม มิเชล เรสจากออปตาโจรายงานสถิติไรอันกราเฟนแบกปะทะเชลซี 90 นาทีบวกในสนาม ส่งบอลสำเร็จ 34-39 ครั้ง ความแม่นยำในการส่งบอล 87% ผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายคู่แข่ง 3 ครั้ง สกัดบอลได้ 3 ครั้ง แย่งบอลคืนมาได้ 6 ครั้ง ชนะการดวลลูกกลางอากาศ 2-2 100%ยังคงเป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางที่สำคัญที่สุดในสนามอีกครั้งสำหรับเกมนี้ การมีกราเฟนแบกยืนปักหลักตรงกลางสนาม มันช่วยให้เกมแดนกลางของลิเวอร์พูลเก็บบอลได้ง่ายขึ้น และเขาเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ดีมาก ที่สำคัญแก้เพรสซิ่งเชลซีได้ดีเช่นกัน ทางนี้กราเฟนแบกซึ่งมีอายุ 22 ปีกับ 157 วัน เป็นกองกลางที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงใน 8 เกมแรกของฤดูกาลพรีเมียร์ลีกให้กับทีมหงส์แดงในเกมนี้นับตั้งแต่สตีเวน เจอราร์ดในฤดูกาล 2002 ถึง 2003 ที่ 22 ปี 121 วัน มีสถิตินี้เอาไว้ แม้เกมนี้จะไม่ค่อยได้ขึ้นไปทำเกมในเกมรุกเท่าไหร่ แต่ดูเหมือนว่าอาร์เนอร์จะใช้เคอร์ติส โจนมากกว่าในการสอดขึ้นไปทำประตูช่วยแนวรุก แต่กราฟก็เป็นกำลังสำคัญจริงๆในแดนกลาง การมีเขาอยู่มันทำให้แดนกลางแข็งแกร่งอย่างมากจริงๆนะครับ สคอก้าไรฟ์รายงานสถิติโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปะทะเชลซีผ่านบอล 15 ครั้งเข้าไปอยู่ในพื้นที่สุดท้ายคู่แข่งชนะการครองบอล 6 ครั้งชนะการดวลบอล 5 ครั้งสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง 5 ครั้งชนะแท็กเกิล3ต่อ3 ครั้ง 100% สร้างโอกาส 2 ครั้งโอกาสยิง 2 ครั้ง 1 ประตู 1 แอสซิสต์ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ซาลาห์แสดงให้เลยว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆเพราะเขาทำได้ดีมากในการดวลกับมาโลกุสโตในวันนี้เล่นแบ็กซ้ายจากนั้นก็มาดวลกับเรนาโตเวกาที่ลงเล่นมาแล้วเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายอีก เกมใหญ่แบบนี้ต้องมีซาลาห์เป็นแนวรุกที่คอยสร้างความกดดันใส่แนวรับของคู่แข่งเลยจริงๆและเกมนี้เขาก็ทำได้ดีอย่างมากอีกด้วยเกมใหญ่ๆซาลาห์ยังคงเป็นผู้เล่นที่สามารถช่วยเหลือทีมได้มากเลยโดยเฉพาะกับการกดดันใส่แนวรับเขาทำให้แบ็คของเชลซีไม่กล้าเติมขึ้นสูงกว่าที่เคยทำมาตลอดได้นะครับ เกมรับดีกว่ายุคคล็อปริชาร์ดชูลิเวอร์พูลได้ลุ้นแชมป์ลีกเต็มตัวไมก้าริชาร์ดอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่จะมีลุ้นได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้อย่างเต็มตัวแล้วหลังล่าสุดชนะเชลซี ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลจำเป็นต้องเปลี่ยนเอาอาร์เนอ สล็อตเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมภายหลังเจอเก้นคล็อปขอลาออกจากตำแหน่งไปซึ่งมันก็ทำให้หลายคนเชื่อว่าหงส์แดงอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวสักหน่อยแต่กลายเป็นว่าตอนนี้ทีมของสล็อตนำเป็นจ่าฝูงของลีกได้หลังผ่านไปแล้ว8นัดริชาร์ดเผยว่าผมเชื่อจริงๆว่าฤดูกาลนี้พวกเขามีโอกาสที่จะไปถึงแชมป์ผมคิดว่าสล็อตทำให้ทีมเล่นได้นิ่งขึ้นนิดหน่อยลิเวอร์พูลดูเล่นเกมรับได้แข็งแกร่งขึ้นในยุคของคล็อปทีมของเขาเล่นได้น่าตื่นตาตื่นใจแต่บางครั้งระบบแบบของเขาหนักส่งผลให้เกมรับจะมีช่องให้โดนคู่แข่งเล่นงานได้นิดหน่อยขณะที่ตอนนี้แนวรับของพวกเขากะจังหวะระหว่างการถอยไปเล่นเกมรับกับการดันขึ้นมาสูงได้สมดุลขึ้นทีมของพวกเขามีนักเตะชั้นยอดที่พร้อมจะช่วยให้ทีมชนะได้อยู่แล้วดังนั้นสิ่งที่เหลือก็มีเพียงการทำให้เกมรับเล่นกันได้แข็งแกร่งนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเชื่อว่าพวกเขามีโอกาสลุ้นแชมป์ในซีซั่นนี้สล็อตข้องใจเป่าไม่ให้จุดโทษใบแดง อาร์เนอร์ สล็อตกุนซือหงส์แดงลิเวอร์พูลไม่พอใจการตัดสินของกรรมการที่ไม่ให้ใบแดงกับโทซินอาดาราเบียโยและจุดโทษที่ 2 ของเคอร์ติสโจนหลังเกมเปิดบ้านเบียดชนะเชลซี 2-1 สิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าหากคุณต้องการมีโอกาสชนะเกมแบบนี้ก็คือคุณต้องทำงานหนักมากซึ่งเราทำแบบนั้นสล็อตกล่าวหลังเกม ในระหว่างที่เราสร้างโอกาสที่ดีมากผมอาจมีอคติเราโชคไม่ดีเล็กน้อยกับการตัดสินบางอย่างมันอาจเป็นการตัดสินใจที่สำคัญในการกลับคำตัดสินลูกโทษที่ 2 ในมุมมองของผมคุณดูมันบนหน้าจอมันคือลูกโทษ จากนั้นก็มีการตัดสินเกี่ยวกับใบแดงโทซินกับเดียโก้โชต้าซึ่งเราเห็นได้เมื่อวานนี้วิลเลียมเซเลบาเกมเจอบอร์นมัธมันคือใบแดงในสถานการณ์ที่คล้ายกันมันเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของพวกเขาเพราะลูกโทษและใบแดงมันตัดสินเกมได้เลยแต่สุดท้ายเราก็ชนะเชลซีที่แข็งแกร่งมากอยู่ดี ทุกคนที่ดูเกมนี้รู้ว่ามันไม่ง่ายเพราะเป็นเรื่องดีที่ตอนนี้เรามีช่องว่างกับเชลซีอยู่บ้างเพราะในความคิดของผมพวกเขากำลังขยับเข้ามาใกล้ระดับท็อปแล้ว ริช เจมส์กองหลังกัปตันทีมเชลซีสุดเสียดายมือเปล่ากลับบ้าน ทั้งที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในเกมพ่ายลิเวอร์พูล เชลซีเสียประตูไปก่อนแต่ก็ตามตีเสมอได้จากนิโคลัสแจ็กสันทว่าก็มาโดนลิเวอร์พูลยิงประตูชัยจากเคอร์ติสโจนส์ทำให้ทัพสิงห์บลูแพ้ในเกมลีกเป็นนัดที่ 2 ของฤดูกาลพร้อมกับตามหลังจ่าฝูงหงส์แดงเป็น 7 คะแนน เจมส์กล่าวหลังเกมว่าการมาเยือนที่นี่เป็นงานยากเสมอ ผมคิดว่าเรา control เกมได้เป็นส่วนใหญ่ พวกเขามีโอกาส เราก็มีเช่นกันทว่าเราช่วยให้เป็นประตูไม่ได้ เรากำลังอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องอย่างแน่นอน ผลการแข่งขันนี้ไม่ได้สะท้อนรูปเกมที่เกิดขึ้น หากเรามองย้อนกลับไปและดูฟอร์มการเล่น และสิ่งที่เรากำลังพยายามทำเราเดินทางมาไกลมาก ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงแรก ๆ ที่เรายังไม่ได้ร่วมงานกับผู้จัดการทีมนานนัก หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ